เนี่ยในสัมมาอาชีโวเลี้ยงชีวิตชอบ แล้วก็ในมหาสติปัฏฐานสี่ว่าสัมมา วาจาเจรจาชอบภาริวาในการพูดก็ดูการไหววาจานี่เอง มรรคทั้งแปดองค์นี้ ลงอยู่ในตัวสมาธิที่ตัวปัญญา และแยกย้ายในมหาสติปัฏฐาน ส่วนละเอียดส่วนการปฏิบัติเราจึงยึดหลักมหาสติปัฏฐานสูตรเป็นรอยเท้าช้าง ในอริยสัจสี่ก็คือสติปัฏฐานสี่เอง เช่นอย่างกล่าวในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดก็มีอย่างเดียวกันลงกันอย่างนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นที่นี่การสอนจึงยึดหลักในมหาสติปัฏฐานสูตร ในสัมมาวายาโมเพียรชอบนั่นเอง และพระองค์ทรงจัด ไว้เต็มอุเทศว่าเวกายเยกายานุปัสสีวิหารติพิจารณาเห็นกายในกาย ที่เห็นกายแล้วก็ในกายเพราะความรู้สึกนี่มันอยู่ในกายของเรา ความรู้สึกนี่อยู่ในกายทีนี้ขณะเมื่อกายเราเคลื่อนไป ไอ้ความรู้สึกที่มันอยู่ในกายไอ้อยู่ในกายนี่คืออะไรก็คือขันธ์ห้านั่นเอง ขันธ์ห้าก็มีรูป เป็นกายในเวทนาเป็นกายในสัญญาเป็นกายในสังขารเป็นกายในวิญญาณเป็นกายใน เรียกว่าเห็นกายในกายเนืองๆอยู่คือเห็นภายในนั่น อิติอัจฉสังวากายเยกายานุปัสสีวิหารติพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปภายในอยู่เนืองๆ นี่น่าที่น่าเราจะต้องฟังปริยัติประกอบไปด้วยเป็นสักขีพยานในการสอนเราอาสังตปยัญชนังจะเป็นของคู่กัน ทีนี้สำหรับว่ากายนอกเราก็เข้าใจเรียนหลักสูตรทำกรีกันมีแล้วไม่ต้องไปเอาที่ไหนหรอกอยู่ในตัวเราเนี่ย ก็ มหาภูตรูปทั้งสี่ เรียนธรรมกรีก็ต้องเข้าใจแล้วว่ามหาภูตรูปทั้งสี่มีอะไรมั่ง ก็ปฐวีธาตุก็คือธาตุดิน อาโปธาตุก็คือธาตุน้ำ เตโชธาตุก็คือธาตุไฟ วายโยธาตุก็คือธาตุลมอากาศธาตุก็คือช่องว่าง ในร่างกายของเรานี้แต่ท่านวางมหาภูตรูปทั้งสี่ไว้เพียงสี่ธาตุ อย่างนี้ แล้วก็มองเห็นชัดแล้วว่า มหาภูตรูปทั้งสี่คืออะไรบ้าง อุปาทานรูปคือรูปูปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารุปาทานขันโท วิญญูปาทานขันโท ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยที่มีอุปาทานอยู่ เยสังปริญญายะอย่างรู้ถอนอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเราได้ แล้วจึงอย่างลงไปที่กายของกายเคลื่อนไปจากความรู้สึกให้มีไปในกาย และในกายในนอกก็มหาภูตรูปสี่ ก็คือปฐวีธาตุก็มีว่า มีผม ก็มีกันอยู่ทุกคนแล้วเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกม้ามพังผืด ตับ ไตใจปอดเนื้อหัวใจนี่เองปอดใจใหญ่ใจน้อยอาหารใหม่อาหารเก่า อันจริงเหล่านี้เป็นมหาภูตรูปชัด นี่ว่ากายเน่าเปื่อยผุพองกายโดนสมุดกันขึ้น ติดต่อมาผมต่อผมเล็บต่อเล็บหนังต่อหนังเนื้อต่อเนื้อฟันต่อฟันต่อจากบิดามารดามาธาตุต่อธาตุต่อกัน อสุจิอสุพังกรรมฐานนังเกหิที่เรามีกรรมก็มารักษาธาตุอันนี้ไว้ อันนี้บ่งชัดอยู่แล้วและเป็นกายโดยสมมติจริงโดยสมมติสัจจะว่าผมเล็บฟันหนังเนื้อเองกระดูก เนี่ย นาไอ้พระคุณบพระจึงได้ย่อเอามาใช้ว่าเกสาโลมานาคาทันตาตะโจตะโจทันตาดังที่ท่านทั้งหลาย ได้บวชกันทุกท่านก็คงจะรู้ในเรื่องนี้ดี อุปัชฌายะต้องบอกเท่านั้น ทุกๆรูปทุกนามในการบวช ให้เราทำความเข้าใจไว้ด้วย อาทีนี้ผู้ปฏิบัติธรรม เราทราบว่า กายนอกนี่ใดก็มหาภูตรูปสี่มีธาตุดินซึ่งมองเราเห็นด้วยตาเนื้อเรา และสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไปกับเราเนี่ย ส่วนที่ร่างกายอันนี้ไว้ในโลกนี้เนี่ย แต่ส่วนอะไรที่จะไปอ่ะ ถ้าเราก็รู้กันแล้วว่า คนเราที่เกิดมา กรรมดีพีชังแปลว่าพืชได้ดีไป กรรมชั่ว พีชังคือพูดชั่วได้ผลชั่วไป ก็บุญบาปสองอย่างก็ไปกับเรา เพราะกายเหล่านี้มันไม่ได้ไปกับเรามันเป็นเครื่องมือของขันธ์ห้ากายในนั่นเอง เพราะงั้นจึงว่าดวงตาเห็นธรรม หรือเห็นธรรมะ ก็เห็นที่ตัวเรา เห็นที่ความรู้สึกในตัวเรานั่นเอง จะไปเห็นที่ไหนอ่ะ เห็นในมหาภูตรูปทั้งสี่ ถูกที่ไหนถูกมหาภูตรูปทั้งสี่ขันธ์ห้าก็มารองรับอยู่มีวิญญาณทั่วตัวเรา เช่นเรายกมือต้องเป็นระยะระยะระยะ ถ้าภายในมีขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง จึงเรียกเห็นกายในกายธาตุ เข้าไปเห็นกาย ปรมัตถ์ นี่กายปรมัตถ์อยู่ในกายสมมุติ นี่สมมติว่าผมเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อเนื้อนั่นกล่าวมาแล้ว นี่ ลงตัวทีเดียว และอีกในหนึ่ง กายนอกที่เรามองเห็นกันอาศัยซึ่งกันและกันนั้น โลหิต อาโปแปลว่าธาตุน้ำ มีดีเสด็จหนอง เลือดเหงื่อ มันข้นเปลวมันน้ำตา น้ำลายน้ำมูกไขข้อน้ำมูดน้ำปัสสาวะ ไอ้จริงอันนี้เราก็ไม่ได้เอาไปนี่ เลือดตายกันเลือดแดงถนนไป รถทับกันตายเลือดแดงยิงกันเลือดแดงนองเป็นลิ่ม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  ฟันกันตาย สิ่งเหล่านี้เป็นที่ขันธ์ห้าอาศัยธาตุประชุมกันเท่านั้น พอตายแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็สลายไปนี่โดยสมมติ ที่เรามองเห็นกันเป็นธรรมชาติจะขยายใจความให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายนักปฏิบัติจะได้เกิดความเข้าใจจะได้คลายความข้องใจของตัวเองได้ เมื่อเราคลายความข้องใจตัวเองได้แล้วก็ จะได้ปฏิบัติโดยถูกต้องและจะได้มีศรัทธาในการปฏิบัติว่าเป็นการถูกต้อง และอีกอย่างหนึ่ง เรียกว่าเตโชคือธาตุไฟ กายนอกนะนี่ส่วนกายนอกนะ ไฟอย่างกายให้อบอุ่นเพราะคนไม่คนยังตายยังเป็นยังมีธาตุไฟ ไฟอย่างกายให้สุรุ่ยสุร่าย ไฟที่เผาอาหารให้ย่อย นี่มีธาตุไฟ มีร่างกายที่อบอุ่น ไฟอย่างกายทรุดโทรมนี่เป็นธาตุไฟ ธาตุเหล่านี้เมื่อสลายแล้วก็ตายจากกันไป จึงเรียกว่า ธาตุไฟที่สลายไป ทีนี้สำหรับ วายโยธาตุ วายโยธาตุนี่ เป็นธาตุลม จิตก็ต้องอาศัยวายโยธาตุคือธาตุลม ลมขึ้นเบื้องบน นะ ลมลงเบื้องต่ำ ถ้า ลมเป็นไปทั่วกายลมหายใจ เรียกว่าลม อยู่ในร่างกายเขาเนี่ย ลมขึ้นลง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 ในต่ำลมในท้องลมในลำไส้ลมเป็นไปทั่วกายลมหายใจ เพราะงั้นอนาปาปะพะเนี่ยจึงเป็นขั้นสมถะ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำท่านทำให้ดีมันเป็นอารมณ์เสียสงบนิ่งไว้เท่านั้นเอง ท่านจึงวางไว้ในอนาปปะอิติคชัตตังวากายเยกายาให้พิจารณาเห็นกายในกายนะ เพื่อให้ชัดออกไป ถ้าเราจะรู้ความหมายของการปฏิบัติเมื่อรับกรรมฐานจากพระอาจารย์รู้แล้วว่าส่วนในส่วนนอกเนี่ยเป็นอย่างนี้ มหาภูตรูปทั้งสี่นั้นที่กล่าวมาก็คงจะนึกออกท่านผู้ฟัง นึกดูที่ตัวเราว่าเออตายแล้วเราไม่มีใครเอาไปเลย ให้พิจารณาส่วนกายเช่นในนวสีบัพพะเนี่ย พิจารณาคนตายแล้วในวันหนึ่งก็ดี คนตายแล้วได้สองวันก็ดี คนตายแล้วได้สามวันสามวันก็ดีหรือมีสีพองเขียวขึ้นหน้าเกศก็ดี ที่ผู้พ่อกระชาตังมีน้ำเหลืองไหลก็น่าเกลียดก็ดีเมื่อเรามาพิจารณาดูอย่างนี้แล้วก็ โสติโยเมวกายังอุปสมิหาติ ก็น้อมเข้ามาศพกายแบบนี้อายัมปิโกกายโยร่างกายแบบนี้ ทีนี้ต้องใช้อิติอัจตังวากายเยกายานุปัสสีวิหารติ จงให้พิจารณาเห็นกายในกายนี้ กายในกายก็คือขันธ์ห้าได้แก่ความรู้สึกนั่นเอง ท่านสาธุชนผู้ปฏิบัติเมื่อเราเข้า